ค.ศ. 1253 ณ วัดเซย์โจจิ จังหวัดอาวะ พระนิชิเร็นไดโชนิน ก้าวออกมาเพื่อเปิดเผยสัจธรรมสูงสุดที่โลกยังไม่รู้จัก
ตั้งแต่นี้ไปจงสวด นัมเมียวโฮเรงเงเคียว นี่คือหัวใจแท้จริงแห่งสัทธรรมปุณฑริกสูตร และคือหนทางสู่การตรัสรู้ของสรรพสัตว์ทุกผู้ทุกนาม
จะว่าพระสูตรดอกบัวยิ่งใหญ่เหนือพระสูตรอื่นๆได้อย่างไร เจ้าพูดต่างจากสำนักใหญ่ทั้งหลาย
หากข้าพเจ้าผิด จงมาท้าพิสูจน์ด้วยธรรมะ แต่หากข้าพเจ้าถูก จงรู้ไว้เถิดว่าการยึดมั่นในคำสอนนี้จะเป็นหนทางแห่งสันติสุขแท้จริง ข้าพเจ้าขอสละชีวิตทั้งหมดเพื่อปกป้องและเผยแผ่นัมเมียวโฮเรงเงเคียว แม้ต้องถูกข่มเหง หรือแม้กระทั่งสละชีพ ข้าพเจ้าก็จะไม่ถอย
การประกาศนัมเมียวโฮเรงเงเคียว คือการเปิดประตูสู่พุทธภาวะของมนุษยชาติ และเป็นจุดเริ่มต้นของพุทธศาสนานิชิเร็น